สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับวันนี้กับ ช่องนักเลงปลาขาลุยของเรานะครับวันนี้เรา เปลี่ยนบรรยากาศครับผม วันนี้มานั่งชิวๆนะครับผม มาลองตกปลาครับ แต่เราไม่ได้ตกครับผม มาเจอเซียนเอครับผมก็เลยนำคลิปมาให้ดูเขาบอกว่าเหยื่อเขาเทพครับเดี๋ยวมาลองดูครับผม นี่ครับผมเซียนเอเราครับผมนี่ครับกินข้าวครับผมมาเจอกันตอนเที่ยงครับพอดีครับ นี่ครับ อีกคนนึงครับผมนี่เซียนเบลครับผมเซียนเบล นู่นครับพี่ๆก็ตกปลากันอยู่ครับ นี่ครับจัดมาอีกแล้วครับผมโอ้ฝั่งนี้ย้อนแสงครับพี่น้องครับผมย้อนแสงนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลานะครับผมว่า ตีเบ็ดหนึ่งครั้งจะใช้เวลา กี่นาทีปลาถึงจะกินเหยื่อนะครับเดี๋ยวรอชมครับผม เขาบอกว่าเหยื่อเขาเทพครับ
ของตาแมวก็อันเดียวกัน
เอาแล้วครับเอาแล้วครับอยู่ไม่อยู่ นี่ครับผม นี่ <laughs> มินิมอน
เล็กๆ
เล็กๆไปก่อนครับผม ที่จับเวลาอยู่ก็ประมาณ 20-30 วิครับผมไม่ถึงนาที นี่ครับตีใหม่ไปแล้วครับรอดูจะกินคาคันไหมครับ ย้อนแสงหน่อยนึงครับ นั่นครับเอาแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ นู่นครับผม รอดูไซส์ครับโอ้นี่สวยครับไซส์สวยไซส์สวย
ขึ้นมานิดนึง
ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับผม ถามสูตรได้นะครับผมว่าสูตรอะไรเป็นสูตรอะไรครับเซียนเอครับผมนี่
60 บาท
60 บาท <laughs> ไม่บอกครับไม่บอกสูตรครับบอกแค่60 บาทครับ
มีจำหน่าย60 บาทกิโลนึง
โลนึงโอ้มีจำหน่าย มีจำหน่ายครับผมเซียนเอบอกมีจำหน่ายครับโลละ60 บาทครับผม เหยื่อปลานิลครับเหยื่อปลานิล โอ้นี่ครับเอาคาคันเลยครับนี่ครับผม นี่ครับผม สวยครับไซส์สวย มีจำหน่ายโลละ60 บาทครับ
ปากคาดไม่ใช่ไม่อยู่
มีเบอร์ติดต่อไหมครับเนี่ย
083
083
058
058
7443 ครับ
7443ครับ เซียนเอครับผม เอฟิชชิ่ง ดูครับผมมาดูครับโอ้โห มายังไงมายังไง นี่ครับ ผลงานครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับนี่ ก็พอสมควรพอสมควร เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปท้ายคลิปครับผมเดี๋ยวมองหลังด้วยเดินแบบเดี๋ยวมองหลังด้วย ผ่านไปแล้ว15-20 วิ ครับผมเอาอีกแล้วครับผม มาดูรอดูไซส์ครับผม โอ้ไซส์สวยครับนี
อย่างเดียว
่วัดเหมือนกัน ป๋าก็วัดเหมือนกันอยู่ไหมป๋า ไม่อยู่ครับ ติดแล้วครับผม โอ้ นี่ครับผมไซส์สวยครับ เอาอีกแล้วครับนี่ น่าจะได้อยู่ประมาณ10 โลครับนี่ เดี๋ยวรอชมผลงานตอนขึ้นครับ นี่ครับป๋าก็ยื้ออยู่ครับป๋านี่ <laughs> เสียแหมาตกปลามันจะคือไหม รอดูครับพี่น้องเสียแหมาตกปลาครับ นี่ครับไม่สนใจใครแล้วครับไป
เฉียดแน่
สนุกสนานกันไปครับผมโอ้ ครับก็ทยอยกันมาครับผม โอ้บ่อสวยครับ คันละ100ครับผมคันละ100เอาออกได้ หมดครับผมไม่มีช่างโลครับผม นี่ครับผมตีลงไปเมื่อกี้เดี๋ยวมารอชมกันครับ โอ้ยย้อนแสงนิดนึงครับพี่น้อง นี่ครับผมใกล้ๆเลยครับนี่จับแล้วครับผม จับอะไรจับไม้จับขา <laughs> จับขาตั้ง เร็วมีช้าครับผม เพราะว่าเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาอีกแล้วครับผมนี่ครับโอ้เหยื่อเทพจริงๆครับผมแหมคันโค้งเลย รอดูไซส์ครับผม มาแล้วครับเอียงมาแล้วครับเอียงมาแล้วครับ นี่โหเหงือกแดงมาเลยไซส์สวยครับผม นี่ครับโอ้เหยื่อเทพจริงๆครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วครับนี่อยู่ไหมครับนี่ป๋า อ้าวไม่อยู่อีกแล้วอยู่ไหมเนาะรอดูครับ
แรง
ไม่อยู่ครับผม
ไม่ต้องยกเบาๆพอตอนนี้ คันมันยาวอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ นานๆเอาแล้วครับอีกแล้วครับ นี่ เดี๋ยวถ่ายเห็นใกล้ๆครับวัดไปยิ้มไปครับ
เรียนแหว
เสียแหมาตกปลาครับ เอา ใสสวยครับผมใสสวย
เซียนเหวตกปลา
นี่ครับผม เดี๋ยวรอดูครับนี่ เอาอีกแล้วครับผม โอ้ไม่อยู่ครับ ผู้ย นี่ครับผมนั่งมานานครับรอมาครับดูตัวครับตอนนี้ เอาละครับ ป่าเรามาแล้วครับป่าเราครับ
เนี่ย
โอ้
มันสมก็ไม่ได้เอาโฟม
นี่ครับโอ้สุดยอดครับผม mini fish mini fish
สมก็เอาโฟมใส่นะ
เอาละครับผมโอ้
นี่แหละครับปลาแดดเดียว
นี่แหละครับปลาแดดเดียวครับผมโอ้ดีนะครับผมว่าจะได้ครับว่าจะได้ครับผมสุดยอดครับสุดยอด นี่ครับผมเมื่อกี้ได้มาตัวครับนี่ ตีไหมไปแล้วครับฟิว ปุ่ม นี่ครับหมายเดิมครับ หลุมปลาหลุมปลา นี่ครับผมเนื้อที่อยู่ประมาณ20 ไร่ครับ อยู่ประมาณ20 ไร่ครับผมบ่อปลาครับ ปลานิลครับเมื่อวานเห็นว่าเอาปลาบึกขึ้น ปลาบึกตัวประมาณ10 โลครับผม นี่ครับผมโอ้โห ดูมาดเขานี่
แหวดิ
ครับผมเซียนแหมาตกปลาครับนี่เซียนเบ็ดจริงครับนี่ ยิ้มหวานครับยิ้มหวาน บรรยากาศดีครับ นี่ครับผมโอ้ยบรรยากาศนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะบ่าย 2 โมงกว่าๆครับผม แต่ว่ามาแล้วครับเมฆครับผมเมฆลมครับลมยังไม่มาครับมาแต่เมฆครับผมโอ้มืดมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะนะเอาอีกแล้วครับผมเอา นี่ครับผมอยู่ไม่อยู่เดี๋ยวมารอดูกันครับเอาแล้วครับผม ช่วงนี้ครับสงสัย ปลานะครับผมจะตกใจอากาศมันเปลี่ยนครับเมื่อกี้แดดร้อนครับตอนนี้มาแดดลมลมตกครับผม
ลำอีกแล้ว
คลึ้มคลึ้มมาครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมารอดูตัวนี้ครับผมโอ้โห ฝีมือครับผมฝีมือครับล้วนๆครับผมเกี่ยวหางครับเกี่ยวหางครับโอ้เกี่ยวหางครับผมโอ้โห
รอปลาชะโด
โอ้มาทานครับผม โอ้ ต้องเกี่ยวกับยาไหมครับเนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับเกี่ยวกับหาง ครับ ครับผมนี่ครับผม เอาอีกแล้วครับผมเอา เจ้ามือ
ตกใจ
ไม่อยู่ครับ
ตกใจตีลงไปนั่นแหละ
ตัวใหญ่
ปลามันติดตกใจตีลงไปนั่นแหละ
อ๋อ
นี่ครับผม
เนี่ยตาแมวตามหาเนี่ย
เดี๋ยวตีกินคามือครับนี่
ตาแมว จัดการด้วยเนี่ย
เซียนเบลบอกว่าครับผมเซียนแหมาตกปลาครับผม
ตาแมว
เอา มาตรฐาน
มาฐาน
รอเบ็ดเลยไม่ได้เลย
นี่ครับผมพี่ๆเซียนแหก็ตกกันครับผมสนุกสนานกันไป
เป็นอย่างล่ะ โอ้ย10 กว่าโลแล้วเด้อ
โอ้โหนี่เอาอีกแล้วครับผม วางมือไม่ได้เลยครับ ดีนะที่ยังได้กินข้าวเที่ยงอยู่ครับผม
มาเป็นโล
มาอีกแล้วครับผมเซียนเอครับ โอ้โหใสสวยครับผมใสสวย นี่สุดยอดครับผม
ฮะ
ใสสวยครับผม นี่ครับนี่หย่อนอีกแล้วครับหย่อนแล้วครับหย่อนแล้วครับ
วันอังคารเรามาแท้
ไม่ได้มาครับ
มารอดูครับนี่
อ้าวก็มี
เดี๋ยวจอกันเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอดูกันครับ
เขามา แถวนี้แหละ
นี่ครับดูท่าครับตั้งหลักจัง ครับเอา
เฝ้ามาเฝ้ามา
นี่ครับผม เอาติดมาอีกแล้วครับนี่ครับโอ้โหดึงสนั่นหวั่นไหวครับช่วงนี้ครับ เมื่อกี้เงียบไปนะโอ้โหลอยมาเลยโอ้โห
ครับผม ครับ
ก็มาแล้วครับผม
ครับ
โอ้โหนี่ครับผม
ตัวใหญ่ๆปล่อยไปมาแล้ว
มินิมอนครับมินิมอน
ตัวเล็กๆนะของเรา
เอาแล้วครับเล็งแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่ครับจุดเดิมที่เดิมครับ <laughs> จุดเดิมที่เดิมครับผม ไม่ต้องรอครับจุดเดิมที่เดิมครับนี่ครับบรรยากาศครับตอนนี้ฟ้าคลึ้มครับผม ฟ้าคลึ้มคลึ้มครับนี่ครับ เปลี่ยนแนวครับ วันนี้ไม่ได้ไปลงปลาครับผมไม่ได้ไปหว่านแหครับพามาดูเบ็ดครับผม มาดูเบ็ดตกปลา โอ้ยเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับผม ลุ้นกันนะครับผมนี่ โอ้หมุนมาเลยครับหมุนมาเลยเอาลอยมาแล้ว โอ้โหไซส์สวยครับผมไซส์สวยนี่ครับผมโอ้
เอาใส่กระชัง
ตลอดครับผม เอาอีกแล้วครับผมโอ้ยคันเมื่อกี้ยังไม่ได้ตีเลยครับมาอีกตัวแล้วครับผมนี่ครับผม
นานะ
โอ้โห สวยกว่าเดิมอีกครับเอาสุดยอดครับผมสุดยอดครับผมนี่ครับ มาฐาน หันมาฝั่งนี้ครับ มาเลยครับผมเมื่อกี้กระตุกกระตุก นิดนึงเอาแล้วครับแหมมาเท่อย่างคัก โอ้โห
มาแล้วให้ถอดเมื่อกี้
<laughs> แกบินไปอย่างเร็ว
นี่ครับผมเริ่มปั่นเหยื่อครับโอ้ยฝั่งนู้นก็ตีพอกันครับผม ปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักครับ นี่ครับบรรยากาศ รอบๆบ่อ เนื้อที่ก็20 ไร่ครับน่าจะได้อยู่ โอ้นี่ครับผม <laughs> มาแล้วครับผมที่เราถามหาครับอะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร โอ้โห
การใส่ฝน
ฝนครับพี่น้องโอ้โหตอนนี้ ฝนครับนี่ครับ โอ้
ฝนตกมันกินเอ้ย
ลมเล็กๆครับผมโอ้ยหนูนะครับฝนตกครับแต่เราไม่มีถอยครับผม
ตกมาเป็นอาทิตย์เลยเนี่ย เอาจริงฝนตกแต่วันนี้ยังวิ่งไม่ได้นะ
เนี่ย
ตกแรงมากครับ
แล้วถ้ามันตกนี่มันต้องรอเป็นอาทิตย์นะ
โอ้
แต่
กว่าดิน
ดีหน้า
ว่าปลาก็กินเหมือนเดิมครับพี่น้องครับผมโอ้โห เมื่อกี้ได้ขึ้นมาอีกแล้วตัวครับผมโอ้โหนี่ครับ
มดมีฝนแล้ว
ครับผม
มีฝนอ่ะ
นี่ทีเด็ดของเราครับวันนี้เสื้อดำๆนี่แหละครับทีเด็ดของเราครับวันนี้นี่ครับของแท้ครับผม
เนี่ยแก้มอ่ะ
เอาอีกแล้วครับโอ้โห ฝนตกยังไม่ซาครับผมเอาอีกแล้วครับโอ้ อยู่ไหมครับผม ไม่อยู่
อยู่
โอ้อยู่
ตัวเล็กเลยนะ
แต่ไม่รู้ว่าจะตัวเท่าไหนนะดูก็ได้โอ้โหนี่ครับผมโอ้ยฝนตกเลยเอา
มาคุณหลุดใกล้ๆอีกแล้วเลย
โอ้ มาหลุดใกล้ๆครับโอ้ยฝนแล้วครับพี่น้องตอนนี้ครับผม ครับบ่าย2 โมง3 โมงครับผมนี่ตอนนี้นี่3 โมงกว่าครับโอ้ยฝนตกแรงมากครับผมดูครับ นี่แหละครับ โอเคครับผม
หรือจะไปใส่รถผมไหม
โอ้ตอนนี้ฝนตกครับพี่น้องครับ <laughs> ครับผมเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูครับผม
ใส่ไว้ในรถก่อนไหมล่ะ
จนกว่าจะนี่แหละครับผม <laughs> จนเลิกเพราะว่าออกไม่ได้แล้วตอนนี้ฝนตกแล้วครับ สุดยอดครับผม <laughs> มีลมเล็กๆครับผม <laughs> โอ้นี่ครับพี่น้องครับโอ้โหบรรยากาศครับไอ้นู่นครับ <laughs> ฝนตกแรงๆโอ้ตีเบ็ดครับผมเก็บบรรยากาศครับผม นี่ครับผมบ้านนอกของเรามาครับผมโอ้ยฝนตกครับผม
ว่ากูไปเก็บ โทรศัพท์ไว้ในรถดีกว่าวะ
สุดครับนี่ครับ
มีโทรศัพท์ไว้ในรถ
นี่ครับมีเต็นท์เล็กเต็นท์เดียวครับนี่ครับโอ้ดูพี่น้องฝั่งทางนู้นครับโอ้ก็วุ่นวายกันเหมือนกันครับนี่ครับโอ้เก็บภาพบรรยากาศ ช่วงนี้ปลาคงไม่กินเบ็ดแล้วครับผมพี่ๆเซียนแหทั้งหลาย <laughs> เซียนแหเซียนเบ็ด เอาเก็บภาพให้ดูครับ บ่าย 3ครับผมโอ้ฝนตกครับผม โอ้ทั่วฟ้ากันหมดแล้วมั้งนี่ครับนี่ตอนนี้อยู่จัตุรัสครับผม บ้านหนองหญ้าข้าวนกครับโอ้คันละ100ครับ ช่วงเช้าๆโอ้บรรยากาศอย่างดีครับผมหลังๆมาฝนตกครับโอ้ สงสัยจะเป็นพายุครับผม
อันละ
อย่าว่าไม่บอกครับผมสายแหครับผมสายแหมาเจอสายเบ็ดครับผมโอ้พอได้พอได้ครับผมพอได้พอได้ครับผม นี่ครับผมพอได้ครับโอเคครับผม <laughs> นี่ครับพี่น้องครับผมโอ้ รอไม่ไหวแล้วครับฝนตกแรงมากครับเดี๋ยวก่อนจบคลิปครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม เอฟิชชิ่งครับเอฟิชชิ่งครับผม ติดต่อได้ครับผมสุดยอดครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ